อย จะได้รู้ว่าฝรั่งใคร ฝรั่งใช้โสมแดง เอายกฝรั่งขึ้นมา เออ นั่นน่ะ สวย ๆ โอ้ โอ๊ย เห็นแบบนี้แฮ่งชัดเลยค่ะ สวย สวยมากเลยครับ ฝรั่งใช้โสมแดง ห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่งว่าติ ห้า วันฉีดครั้งหนึ่ง
อ่าไม่ได้เอาไอ้ไม่ได้ขวดส้มแดงมา
อืม
เอามาอยู่ในรถ
ไม่ได้เอาขวดมาใช่ไหมล่ะ ถ้ามีขวดมาโชว์ด้วยสุดยอดเลยอะ ก็ไม่เป็นไร ป้ากุล ไอ้ ป้ากุล ไอ้ ฝากไอ้ ถึงไอ้ อิหยัง ผู้ที่เพิ่นปลูก อั่น พืชผัก ข้าว หรือฝรั่ง อ้อยต่าง ๆ เนี่ยนะ ฝากแนะนำโสมแดงแหน่ป้ากุล อ่า ยืนเว้านิดหนึ่ง สนใจโสมแดงอันนี้จั่งใดน้อ ลองไปใช้เบิ่ง ราคาแพงบ่น่ะนะ
ส้มแดงสีดกับข้าวใส่โอ้เดี๋ยวเสื้อก็ เสื้อก็สีดกับข้าวมันก็สีดข้าวได้สิบห้าวันก็สีด
ค่ะ
แต่ก็แต่ก่อนหมาก็พอหมา
เนี่ยเสียงหมาเสียงหมา
แม่ใส่ไรหมาแม่แต่หมามันไรนี่
เอาถ้าถ้าสนใจโสมแดง
แล้ว
เขตไอ้วังท่าช้าง ปราจีน กบินทร์บุรีเนี่ย ติดต่อป้ากุลได้ไหมคะ?
ต่อได้ที่เบอร์โทรเนาะ
อา เบอร์โทรค่ะป้ากุล บอกเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ศูนย์หกห้าเก้าสี่เก้าสี่สามห้าหนึ่ง
อาป้ากุล
ติดต่อมาได้บางท่าช้างก็
ติ ติดต่อไปแล้วป้ากุลรับด้วยนะ
ค่ะแล้วก็
เยี่ยม ๆ ๆ อา ได้เฮง ๆปัง
ข้าวเกษตร
ๆ เลยค่ะป้า จ้ะ
ค่ะ
โสมแดงเป็นชีวภาพ มันปลอดภัยกับผู้ใช้ทุกคนเนาะป้ากุลเนาะ เขตเขตวังท่าช้างนี่ก็เสี่ยไร่อ้อย
ใช่
ห้าหกร้อย ไร่ก็ใช้เนาะ โสมแดงเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่เศรษฐี
ทางผู้ใหญ่บ้านเนาะ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บุญ บุญชูเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่บุญชูก็ใช้โสมแดง
ใช่ค่ะ
แล้วผู้ช่วย บุญช่วยก็ใช้โสมแดง
ช่วยค่ะไป
แล้วโอ้โฮ หลายคนเนาะที่ใช้ตรงนั้นเนาะ
หลายคนที่ใช้แล้ว
ถ้าสนใจโสมแดงก็ติดต่อตามเบอร์ป้ากุลได้เลยใช่ไหมคะ?
ค่ะติดต่อได้เลยใช่
โอเคค่ะป้ากุล ขอบคุณมากค่ะเช้านี้กับข้อมูลฝรั่งใช้โสมแดงค่ะป้ากุล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะอาจารย์
สู้ ๆ นะคะ สวยขึ้น ใช่ ๆ เช่นกันค่ะป้ากุล แข็งแรง ๆ ป้ากุลสวยขึ้นนะเนี่ย
ไปแล้ว
อยู่ในสวนยังสวยได้ขนาดนี้ป้ากุล
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ทานโสมเราให้ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เลย โอ้